ท่านบอกไปเลยตอนนี้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องซื้อ เอาพริกนี่แหละตำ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 แล้วก็ตำหัวเทียมลงไปแล้วก็ใส่นมเปรี้ยวลงไปแล้วก็ใส่ เอ็มร้อยลงไปฉีดเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครบทั้งแมลงทั้งอะไรไม่กินแล้ว
เลย
ลูกเกี้ยงกรอบอร่อยด้วย
ก็เนี่ย ผมว่าน่าจะ ไปดูตัวอย่างนะนักวิชาการไม่ใช่นึกตัวอย่างเคมีกับไอ้ยาฆ่าแมลงไอ้ที่สั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยนึกอยู่อย่างเงี้ยนักการเมือง
ไม่ต้อง
แล้วมันจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ไงอย่างเงี้ย
ของผมไม่ต้องนักการเมืองไม่ต้อง
มันไม่ลดต้นทุนน่ะให้เกษตรกรน่ะมันเพิ่มต้นทุนให้เขา
เมื่อตอนผมปลูกมะเขือใหม่ๆท่าน เก็บ50 โล ขายได้12 โล หนอนเจาะหมด40 กว่าโล ทีนี้ผมก็วิ่งหาว่าตัวยาอะไรที่มันมาฉีดยาให้หนอนมันกินมั่งไปซื้อเคมีมาก็ไม่ได้เรื่อง บอกกงๆไปซื้อเคมีมา ความกุ้มใจอ่ะ พืชผลิตมันออกเยอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรแต่ต้านอยู่ เลย ไปถามพี่สาวเก็บปลูกผักขายอยู่เอาแล้วน้องลูนลืมคำพูดตาหลวงไปแล้วเหรอ ตาหลวงวัดธรรมรัตน์ที่ว่าท่านเคยไปนั่นแหละ เอาตาหลวงว่าไงเฮ้ยไอ้พวกเพี้ยพวกแมลงในไล่ให้จะตายไปน้องลูนติมตำน้ำพริกแล้วก็ลดน้ำมันไปเลยมันไม่อยู่แล้วนั่นแหละผมนึกได้เลยผมมาทำเลย ตามที่ตาหลวงพูดเอาไว้ตอนมาอยู่ที่ธรรมรัตน์ใหม่ๆเนี่ย
ผมอยากจะ ขอแนะนำผู้อุปถัมภ์รายการก่อนนะครับเพราะว่า เราต้องพึ่งผู้อุปถัมภ์รายการ คือบริษัทเอเชียเกริ่ง เขาได้นำนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่ง ในปัจจุบันได้คิดค้น ยาง ทำจากน้ำยางสดนะฮะแผ่น เครปขาวหนา2 มิล ใช้ ตากแดดแสงรับแสง UV เนี่ย 4-5 วันสามารถจะเก็บเหมือนกับยางแผ่นเทียบเท่ากับความแห้งนี่เทียบเท่ากับยางแผ่นลมฟันได้ ตรงนี้แหละครับเป็นนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งต่อไปพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางทุกคนก็คงจะต้อง ทำอย่างนี้ไปเลยตั้งต้นน้ำและกลางน้ำเพื่อส่งขาย อย่างนั้น นวัตกรรมใหม่ๆที่ บริษัทเอเชียเคลิ่งถึงทำจากยางสดหรือยางก้นถ้วยก็เช่นกันนะครับเขาก็ทำให้หนาเพียง2 มิลเท่านั้น เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเรา มาพัฒนาใหม่ เพราะเรามัวแต่ทำยางแผ่นลมฟันมาตลอดโดยที่เราไม่ได้มีเครื่องมือที่มาทำอย่างนี้ต่อไปนี้สถาบันเกษตรกรหรือเกษตรกรที่พอจะซื้อได้ก็ ทำอย่างนี้เลยที่มีสวนเยอะๆนะฮะซึ่งมันคุ้มค่า แล้ว นอกจาก นั้นนะครับ ตอนนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ราคาปุ๋ยมันแพงเพราะว่าเกี่ยวกับค่าเงินบาท มันอ่อนตัวมาก ราคาปุ๋ยก็แพง ตันหนึ่งเนี่ยตอนนี้ เกือบ 20,000 ต่อตันนะฮะ 18,000 นะฮะหรือ 20,000 ถ้าปุ๋ยดีหน่อยนะฮะ อย่างนั้น ผมเองก็พยายามจะสรรหา สิ่งต่างๆที่มาทดแทนปุ๋ย คือเราได้ร่วมมือกับ บริษัท อินทรีนาโน โดยเขาได้ค้นคว้า ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ ขึ้นมา ซึ่งปุ๋ยจุลินทรีย์นี้ ราคาถูกกว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบราคาเนี่ยผมอยากจะให้ท่านลองเปรียบเทียบถ้าท่าน ใช้ปุ๋ย เคมี ท่านจะใช้ไร่หนึ่ง ก็ประมาณ 900 ถึง 1,000 บาท แต่ถ้าใช้จุลินทรีย์นาโน ไร่หนึ่งก็ไม่เกิน60 บาทเห็นไหมมันเทียบกันมากระหว่าง900กับ60 บาท งั้นหลายคนที่คิดจะไม่ใส่ปุ๋ย ลองเอาไปใช้ดูครับ ดังนั้นผมอยากจะให้เราลดต้นทุน นะก็เราเพิ่มผลผลิต แล้วให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะนี่ไม่ใช่ปุ๋ย เคมี มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ นอกจากนั้นถ้าท่านจะต้นยางท่าน เกิดเป็นโรคเปลือกแห้งก็ใช้ฉีดได้เช่นกัน15 วันก็น้ำยางก็ออกไปลองดูนะครับมันราคาไม่แพงเนี่ย แล้วยังมีน้ำกรดชีวภาพอีกครับ ซึ่งราคาถูกกว่ากรดฟอร์มิกนะฮะราคาถูกกว่ากรดฟอร์มิก นี่ก็ลดต้นทุนการผลิตเช่นกัน นะฮะใช้จับยางเป็นก้อนได้ ซึ่งผมอยากจะกราบเรียน ว่า ถ้าท่านสนใจนะครับ จะหาซื้อได้ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้ โปรดติดต่อที่ 081 330 1945 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 081 3232 329 ท่านจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้ท่านจะเป็น ซื้อเลยก็ได้ นะครับ ก็คิดแล้วว่าหนึ่งซองเนี่ยใช้ ผสม กับกากน้ำตาลเนี่ย3 กิโลน้ำ200 ลิตรขีดได้5 ไร่ นะฮะก็ไร่ละ60 บาทเท่านั้นนะเพราะราคามันถูกกว่าปุ๋ยเราเอาไปลองใช้ครับ ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันช่วงนี้มัน หลายคนเนี่ยซื้อไม่ไหวแล้วเพราะไม่มีเงินกัน อย่างนั้นก็อยากจะฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ท่านด้วยเพื่อจะให้ท่านไม่ต้องไป ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ เราใช้วิธีนี้ ทดแทนปุ๋ยใช้จุลินทรีย์ วันนี้เนี่ยเราคงจะมาพูดกันถึงเรื่อง การทำอาชีพเสริม ในยุคโควิด -19 เนี่ย อย่างนั้น ก่อนจะ พูดถึงการทำอาชีพเสริมในสวนยางเนี่ยผมก็อยากจะ ขอแนะนำผู้ที่ร่วมรายการกับเรา นะฮะ ท่านเป็นเกษตรกร ที่ ทำปลูกพืชแซมพืชร่วมยางมานานแล้วทำอาชีพเสริมมานานแล้วเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอะไร
ตอนนี้เพื่อนผมก็ไป มาสั่งที่ผมไป2 ซอง 1,000แล้วกากน้ำตาล6 กิโล ไปใส่ถัง200 ลิตรเลยเนี่ยฉีดมาปีนี้ปีที่แล้วกับปีนี้ยังไม่หมดเลย ยาง10 ไร่ปาล์ม15 ไร่รวม25 ไร่ยังไม่หมด ยังบอกให้ผมอะถ้าว่าไม่พอก็มาเอาของเขาไปใช้บ้าง ปีเนี่ยลงทุน1,000 กว่าบาท ลงไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลยครับท่าน นี่ของจริงมาดูที่บ้านผมได้เลยของผมอะ
แล้วผักหรือพืชแซมต่างๆเนี่ยขายได้ราคากว่าเดิมไหมเพราะว่าเราไม่ปลอดสารพิษนี่
มันขายได้เหมือนเดิมนะท่านรอตอนนี้มะเขือก็20 25แต่ว่าผมแม่ค้าก็สั่งอ่ะ เอามะเขือ20 โลวันนี้15 โล ตะไคร้30 โล20 โล ปลูกตะไคร้ด้วยขมิ้นทีละ40 โล50 โลโลละ30 บาทขมิ้น
ว่าถ้าพี่จรูญลองคิดเลยถ้าเรารวมกันเครือข่ายเราเนี่ยรวมกันทำอย่างนี้หมดใช้จุลินทรีย์ ไม่แล้วก็ใช้ ยาฆ่าแมลงก็ใช้พริกแกงชักสมุนไพรเนี่ย
อืม
ถ้ารวมกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยเราประกาศเป็นเขตปลอดสารพิษ ผมว่าราคามันจะต้องดีกว่าเดิมนะเพราะว่ามีความต้องการสูงเพราะคนตอนนี้กลัวตายกันกลัวตายกันมาก
โอ้กำลังจะทำอยู่ท่านตอนนี้เพราะสมาชิก
เราต้องจับมือกันครับเราต้องจับมือเป็นเครือข่าย
170 คนเนี่ย ก็เครือข่ายวิถีเกษตรธรรมชาติทำกันอยู่
ก็นั่นน่ะสิฮะทำแล้วก็ประกาศว่าปลอดสารพิษให้ทางการรับรอง
นะครับ นะ ครับ
มันก็จะสามารถที่จะ
ประกาศแล้วท่าน
แม้จะปลูก
ตอนนี้ สมาชิกก็ไปขายอยู่ที่จังหวัดประจวบเลยไปเปิดร้านขายเลย
ทีนี้มันจะต้อง
ที่จังหวัดประจวบ
ระบุไว้ว่า ผักของเราหรือ ของของเราที่ทำเนี่ยมันปลอดสารพิษครับถ้าเราเอาตัวนี้เป็นตัวขายเนี่ยผมว่าจะขายดีกว่าปกติ
อ่า
ลองนะฮะลองรวมตัวกันแล้วให้ทางการรับรองออกใบรับรองให้ในเครือข่าย
ผมว่า
เพราะอะไร
ก็ไอ ประชารัฐเขากำลังจะเข้ามารับรองคุณภาพมาพืชการเกษตรของพวกผมอยู่ เพราะว่านะ
ก็นั่นเราเร่งเข้ามารับรองหน่อยเพราะว่าเราทำแบบปลอดสารพิษเนี่ยมันหากินยาก
ประกาศ
ส่วนมากมันจะปลอมกันทั้งหมด นะฮะถ้าว่าเป็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะรวมตัวประกาศออกไปให้เขารู้ว่าเราทำผักปลอดสารพิษ
วันนี้นี่ไม่พร้อมเข้า
เพราะเราใช้จุลินทรีย์ใช้เกลือใช้ พริกแกงหรือสมุนไพรนี่ฉีด ฆ่าแมลง
ครับ
นะฮะ ทำไมไม่
เนี่ยของพรรคพวกเขาก็เอาไปใช้กันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มโทรมาบอกดีจริงครับพี่จรูญดีจริงพี่จรูญบอกมาดีจริง
แล้วต้นไม้มันมีลักษณะยังไงบ้างหลังจากฉีดพวกจุลินทรีย์ไปแล้วอ่ะ
ไอ้ที่มา ต้นไม้มันก็ดีสมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ดีดินก็ดี ตอนนี้ดินชุ่มน้ำนะ เมื่อก่อนนี่ฝนตก2 วันไปดูแต่หน้าแห้งปังเลย หน้าจะขาวหมดอ่ะตอนนี้ไม่ค่อยขาวแล้วดินเริ่มแล้วชุ่มน้ำแล้ว
มันอุ้มน้ำได้อีกด้วย
ครับอุ้มน้ำแล้ว เนี่ย ผมขับรถไปเนี่ยไปดูในไร่ของพวกเพื่อนฝูงเอ้าฝนตกทำไมดินขาวหมดเลยอ่ะ โอ้ยแบบนี้พี่จะรู้เอ้าไปดูของเราสิ เขามาดูของผมในไร่เอ้า ดินดีจังของพี่ดินยังเป็นน้ำมันอยู่เลย เพราะเราใช้จุลินทรีย์เนี่ยดินจะเป็นน้ำมันของมันในตัวเลยมันปรับสภาพของดินของมาเอง เราไม่ต้องไปเครียดกับมัน เพียงแต่เราใช้จุลินทรีย์อย่างเดียว อย่าไปห่วงกับไอ้เคมี ใช้เคมีก็ใช้ได้บางคนก็ไม่เชื่อแต่ว่าใช้ได้แต่เราใช้เฉพาะเหมือนต้นมะม่วงต้นมะนาวพวกเนี้ยใช้ตอนไหนใช้ตอนมันจะออกลูกได้ ให้ลูกมันดกให้ลูกมันหนาแต่ว่าไอ้จุลินทรีย์เนี่ยทำให้ต้นมันสมบูรณ์ออกลูก แต่ว่ามันก็ไม่สมปรารถนาพูดง่ายๆมันช่อหนึ่ง10 ลูกคนเนี้ยถ้าเราใช้จุลินทรีย์มันจะออก8 ลูก แต่ถ้าเอาเคมีมาเพิ่มมันจะออก10ปะเนี้ย
ก็ตอนนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีมันก็แพงนะมันขึ้นสูงกว่าตันละเกือบ20,000นะตอนเนี้ย ยางไร่หนึ่งก็ต้องใช้ปุ๋ยประมาณ900
ไอ้
ถึง 1,000 บาทต่อไร่ แต่ปุ๋ยจุลินทรีย์นี่ไม่เกิน100
คน
บาทต่อหนึ่งไร่60 ถึง 70 บาทต่อไร่
ไม่เกินหรอก เรา50-60 บาท
อืม
70 บาท เนี่ยสวนปาล์มผมเนี่ยผมใช้ประมาณ100เอาตั้งสวนเลยผมที่ผมฉีดประมาณ300 ซีซี 360 ซีซี 360 ซีซีไม่ถึง20 บาทเลย
คนขอไปดูได้ไหมที่สวนพี่จรูนเนี่ย
เขาดูได้เลยเนี่ยเขามาดูตั้งหลายคนเนี่ยเห็นไหม หญ้าเขียวปึงเลย
เออ อ่า
เขียวหมดปาล์มก็เขียวไม่มีทางเหลืองอ่ะ
แล้วทำไมคนมันยังไปหันใช้ปุ๋ยเคมีกันอยู่ล่ะ
แบบความเคยชินความมักง่ายของเกษตรกรไงท่าน ความสะดวก
เพราะจุลินทรีย์เนี่ยมันไปสลาย
เพราะว่า
อินทรีย์วัตถุในดิน ที่มัน
อ่า
ยังใช้ไม่ได้อยู่เนี่ยมันสลายก่อนทำให้อินทรีย์วัตถุในดินที่อยู่มานานนมเนแล้วเนี่ย มาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้
คนเขาไม่ค่อยพิจารณาไม่ค่อยดูสมมุติว่าถ้าเราใช้จุลินทรีย์ใช่ไหมถ้าเราปลูกกล้วยสมมุติเราปลูกกล้วยให้เห็นเลย ถ้าต้นไหนกล้วยใบแดงเขาเรียกว่าไอ้ตายปลายอ่ะ ถ้าเราใช้เคมีอ่ะ กล้วยจะตายเลย ไม่มีลูกลูกลีบแต่ถ้าเราใช้รู้ว่าต้นเนี้ยมันใบแดงแล้วมันจะเสียแล้วถ้าเราเอาจุลินทรีย์ไปราดโคนมันอ่ะ ฟื้นเลยลูกเต็ม
เออ
เนี่ยของผมนี่แหละไม่ต้องเอาของใครหรอกของผมให้ดูได้เลย
เอ้ยยางมียางในพี่จรูนมีตายไหมยางตายนึ่งหน้าตายนึ่งตายแห้งหน้าแห้งมีไหม
ฉีด7 ครั้งหายเลย
เอา
3 ครั้ง
เอาจุลินทรีย์นี่ฉีดแล้วหายเลยเหรอ
ครับ ครับหาย ถ้าว่ายางหน้าตายได้ฉีดจุลินทรีย์ ครั้งแรก7 วันฉีด1 ครั้งครั้งที่2ครั้งที่3หายเลย น้ำยางออกเหมือนปกติ
ผมว่ารัฐบาลน่าจะสนับสนุนไม่ต้องไปสั่งปุ๋ยเคมีเข้ามาขายในประเทศเสียเงินตราของเราไปเยอะแยะน่าจะสนับสนุนให้ ให้นักวิจัยนักพัฒนาเนี่ยพัฒนาจุลินทรีย์ให้มันถึงจุดสุดๆเลยหรือไม่ก็ทำปุ๋ยอินทรีย์หรืออะไรก็แล้วแต่ ใช้ของที่หมุนเวียนอยู่ในนี้แหละ
ก็
ไม่ต้องไปเสียเงิน
นั่นแหละ
ให้ต่างประเทศมันเอาไปกิน
ก็วัน ก็วันก่อนที่ผมไปววที่ผมถามอาจารย์ที่ววว่า เนี่ยรัฐมนตรีเกษตรรัฐบาลเคยมาเยี่ยมมั่งไหมมาถามเรื่อง การวิจัยอะไรบ้างบอกผมไม่มีเลย3-4 เดือน5 เดือนไม่มีสักครั้งนั่นเลยที่ แต่เกษตรกรถึงได้หลงทางมันไม่หยุดที่ผมพูดวันนั้นนะ
ก็เนี่ยครับเพราะว่า
มันจริงอ่ะ
นักการเมืองทุกคนก็พยายามจะสั่ง ยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีมาเพราะว่ามันไม่รู้มันสวยหรูยังไงเนี่ยผมยังสงสัยเลย นะฮะ มันมีเงินทอนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ
นี่แหละ
นะ
ท่านบอกไปเลยตอนนี้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องซื้อ เอาพริกนี่แหละตำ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 แล้วก็ตำหัวเทียมลงไปแล้วก็ใส่นมเปรี้ยวลงไปแล้วก็ใส่ เอ็มร้อยลงไปฉีดเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครบทั้งแมลงทั้งอะไรไม่กินแล้ว
เลย
ลูกเยี่ยมกรอบอร่อยด้วย
ก็เนี่ย ผมว่าน่าจะ ไปดูตัวอย่างนะนักวิชาการไม่ใช่นึกตัวอย่างเคมีกับไอ้ยาฆ่าแมลงไอ้ที่สั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยนึกอยู่อย่างเงี้ยนักการเมือง
ไม่ต้อง
แล้วมันจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้ไงอย่างเงี้ย
ของผมไม่ต้องนักการเมืองไม่ต้อง
มันไม่ลดต้นทุนน่ะให้เกษตรกรน่ะมันเพิ่มต้นทุนให้เขา
เมื่อตอนผมปลูกมะเขือใหม่ๆท่าน เก็บ50 โล ขายได้12 โล หนอนเจาะหมด40 กว่าโล ทีนี้ผมก็วิ่งหาว่าตัวยาอะไรที่มันมาฉีดยาให้หนอนมันกินบ้างไปซื้อเคมีมาก็ไม่ได้เรื่อง บอกกงๆไปซื้อเคมีมา ความกุ้มใจอ่ะ พืชผลิตมันออกเยอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรแต่ต้านอยู่ เลย ไปถามพี่สาวเก็บปลูกผักขายอยู่เอาแล้วน้องลูนลืมคำพูดตาหลวงไปแล้วเหรอ ตาหลวงวัดธรรมรัตน์ที่ว่าท่านเคยไปนั่นแหละ เอาตาหลวงว่าไงเฮ้ยไอ้พวกเพี้ยพวกแมลงในไล่ให้จะตายไปน้องลูนติมตำน้ำพริกแล้วก็ลดน้ำมันไปเลยมันไม่อยู่แล้วนั่นแหละผมนึกได้เลยผมมาทำเลย ตามที่ตาหลวงพูดเอาไว้ตอนมาอยู่ที่ธรรมรัตน์ใหม่ๆเนี่ย เลยได้ผลนะตอนนี้ได้ผลก็พูดง่ายว่าได้ผล 80% ไม่ใช่ว่าหนอนไม่เจาะเลยเจาะแต่ว่ามันได้ผล 80%
ก็80%ก็พอแล้วพอ นะ
ก็แบ่งให้มันมั่งเนาะ
ก็แบ่งให้มันกินบ้างดิเพราะมันก็เป็นชีวิตเหมือนกันนี่ใช้พริก
ใช่ครับ
ใช้พริกใช่ไหมกระเทียม
ครับ
พริกกระเทียม
พริกแกงกระเทียม แล้วก็นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวยาคูลเนี่ยเห็นไหม
ยาคู1 ขวด
แล้ว
กระทิงแดงสักครึ่งขวดก็พอแล้ว
กระทิงแดงเหรอ
ครับ
เอ๊ะมันก็หนัก
กระทิงก็ได้ M150ก็ได้
อ่า
นั่นแหละเราก็น้ำ1
มันฆ่าได้ฆ่าได้เลยใช่ไหม
ลิตรฉีดเลยไม่ต้องละ5 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ20 ลิตร
อ่า
ทำเสร็จฉีดได้เลย
เนี่ย ภูมิปัญญาเหล่านี้
ที่เหลือเก็บเอาไว้ได้ฉีดได้
เนี่ยพี่จรูญ
ฮะ
ภูมิปัญญาเหล่านี้ กระทรวงเกษตรน่าจะส่งคนมาดูมั่งนะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
ไม่โผล่มาเลย ไม่โผล่มาเลย
เคยโผล่ไปบ้างไหม
ไม่โผล่มา
อ้าวก็รัฐมนตรีก็อยู่ประจวบว่าจังหวัดเดียวกันทำไมไม่โผล่ไปบ้างอ่ะรัฐมนตรีเกษตรอ่ะ
มี ไม่โผล่มาเลยมีแต่วิถีเกษตรธรรมชาติที่โผล่มาขอสูตรไปทำกันอยู่
วิถีเกษตรธรรมชาติมาขอสูตรไปทำ
ครับ
นะฮะ ที่จริงอ่ะแทนที่จะโปรโมทอย่างอื่นเนี่ยผมว่าโปรโมทหมดอย่างพริกแกง
ครับครับ
กระเทียมอะไรเนี่ยของพี่จรูนเนี่ยเป็นสูตรเนี่ย แล้วก็ไปทดลองให้ได้ผลนัก วิจัยนักวิชาการเอาไปทำให้ได้ผลแล้วก็เผยแพร่ มันเท่ากับลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยมันไม่ทำให้คนตาย
โอ้ยต้นทุนแค่30 บาทท่าน พริกแกงสักครึ่งกิโลหัวเทียมสัก3 ขีด ก็ประมาณ30 บาทเนี่ย
ที่จริง
ถ้าว่าปลูกพริกปลูกพริกเองก็ไม่ต้องออกเลย
ระยองเนี่ยเขามีอยู่จุดหนึ่งเพื่อนผมเองเนี่ยทำมา30 กว่าปีแล้วเขาใช้ตะไคร้หอมสะเดา แล้วก็ยูคาลิป และอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ย เขาฉีด ผลไม้ยืนต้นเนี่ยทุเรียนหรือมังคุดเนี่ยเขาใช้วิธีเนี่ยปลอดสารพิษเลย เนี่ยมันมีฮะ
เนี่ย
ชื่อสุนทรราชวัฒน์
อันนี้มันทันใจอะ ฉีดวันนี้พรุ่งนี้ก็หมดเลี่ยม ไม่มีแล้วตัวแมลงตัวขาวตัวเพี้ยไม่มีแล้ว
ก็ลองเอา ก็เดี๋ยวนี้จะบอกให้ไอ้ยา ฆ่าแมลงไอ้ที่ขายเป็นสารเคมีที่ขายในท้องตลาดเนี่ยอย่างแตงโมเนี่ย ก็ใช้หนักเลยใน ฉีดวันนี้พรุ่งนี้เก็บขายก็มี เนี่ยมันทำให้อันตรายทำให้คนเกิดมะเร็งคนอะไร ตายเพราะพวกสารเคมีเยอะ มันซึมเข้าไปในร่างกาย
เมื่อ 3 เดือนที่แล้วผมปลูกแตงไทยหนึ่งงานก็ได้ประมาณตันกว่าๆไม่ได้ใช้เคมีเลย ใช้แต่นี่แหละ
ใช้พริกแกงเนี่ยนะ
ฉีดเซล ครับ <laughs> ฉีดแต่พริกแกงอย่างเดียว
เออมันเนี่ยผมว่าความรู้เหล่านี้
ลูก
ชาวบ้านเนี่ยเขาคิดเป็นทำเป็นแล้วก็ปฏิบัติเป็น
มันทำง่ายด้วย
แต่ผมยัง สงสัยว่ารัฐบาลที่จะลดต้นทุนจะคุยนักนะโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรแล้วนั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่งั้นน่ะ มีไว้ทำอะไรเนี่ย ฮะ มีไว้ไม่ได้เอาของ
นั่นแหละผมไปดูที่ศูนย์วิจัยกันบ้าง
ชาวบ้านทำเนี่ยวิจัยแล้วก็ สั่งแต่สารเคมีเข้ามาสั่งแต่ปุ๋ยเคมีเข้ามา ผมไม่ทราบว่าสั่งมามากๆเนี่ยมัน
นั่นแหละ
มีอะไร อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อันเนี้ยผมถึงบอกอ่ะ
นั่นแหละท่านลองไปท้ากันว่า <laughs> ท่านลองไปท้า รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเลยปลูกพริกก็ตั้ง20 ต้นแล้วก็ ตำแล้วก็ฉีดเลยพรุ่งนี้ไปดู
อ่า
ว่ามันเด็ดขาดไหม ผลงานที่ว่าชาวบ้านเขาคิดขึ้นมาไม่ต้องวิจัยไม่ต้องอะไรกันแล้ว
ก็แน่สิเอามาเป็นตัวอย่างได้ก็เพื่อให้เขามั่นใจเขาได้วิจัยเขาจะได้โฆษณาตัวเขาเองได้ผมว่าถ้า
บอกรัฐมนตรีกัน
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนี่หันมาสนใจในสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นไฮไลท์สำหรับ การที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ากระทรวงได้เลยเนี่ย นะอันนี้นี่ผมคิดอย่างนั้นนะ